ไม่เคยไปตรวจไปอะไรเลย
เขามายังไงครับ
ก็มาเอากับข้าวทุกวันนั่นแหละ
เลี้ยงแม่
มันเอาไปกินมันเองเดี๋ยวแม่เนี่ยเขาอยู่นี่อยู่แล้วไงอยู่ที่บ้านเช่าอยู่แล้ว
ครับ
แล้วเขา
วูบไปแหละครับหรือไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็มามันก็เมามาพี่ก็แบ่งกับข้าวให้มันเสร็จแล้วก็ไปทำศาสนกิจเลย
ก็จน
ทุกวันเลยเป็นอย่างนี้ทุกวันนั่นแหละ
เขาเมาทุกวัน
เมามาทุกวันมากับข้าวทุกวันนั่นแหละ
แต่เพิ่งมาเห็นใช่ไหมครับที่นอนอยู่
เพิ่งมาเห็นตอนที่ฉันเพลเสร็จนี่แหละไอ้เจ้าปื้ดเขาไปบอกไง บอกโยมยังไม่กลับเลยพี่ยังใส่เสียแล้วมั้ง
ครับ มาเห็นก็นอนสภาพนี้แล้วครับพี่
แกไม่เคยมีปัญหาเรื่องสุขภาพป่วยอะไร
เคยมันไม่เคยไปตรวจไม่เคยเลย อะไรอยู่บ้านก็ถึงเวลาก็รับเหมาใครจ้างอะไรรับเหมาไปทั่วแถวบ้าน กินแต่เหล้า
ก็ให้เราเลือกอะพี่หนึ่งวันนะฮะ ครับผม ครับ ครับพี่
ไปฉันก็คนเดียวน้อง
ครับเขาบอกก็ดีครับพี่
ความกรุณาเลยเพราะว่า
ครับผม
เดียวว่า อนุเคราะห์เขาก็เลี้ยงเขามาตามนี่แหละเป็นลูกศิษย์วัด
ครับพี่แล้วไม่ลองมาดูก่อนเหรอครับพี่
ก็พี่ชายแม่